อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก่อนขอกราบสวัสดีที่เคยด้วยกันยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีการ์ดนี้มา บี เอ็น เค Collection Card นะครับ บี เอ็น เค Premium Collection Card Volume หนึ่ง ของ BNK48 เอามาฝากเพื่อนๆกัน เพราะว่าผมไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน ไม่เคยรีวิวเกี่ยวกับการ์ดน้องคนนี้มาก่อนเลยนะครับผม กับน้องโมนั่นเองนะครับผมวันนี้เอามาขิงกันนะครับโมบายทั้งหมดนะครับผม เรามาดูรูปแรกกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมน่ารักโมบายกับ บี เอ็น เค Festival น่ารักใส่มงใส่มง ตอนนั้นน้องโมน่ารักนะครับผม ด้านหลังครับของแท้ของจริงครับ Premium Card Collection Volume หนึ่ง บี เอ็น เค ของแท้ของจริง ใครอยากดูชัดๆดูได้แบบ สี่ เค นะครับ ผมปล่อยคลิป สี่ เค นะเพื่อนๆนะครับ อ่ามีหลายรูปเนาะต้องรีบไปนิดนึง เราใช้เวลาจำกัด ห้า นาทีเนาะ กับอันนี้อันนี้น่าจะเป็นภาพเขาเรียกว่า rare นะอืม น่าจะ rare แหละโมบายกับโชนิจินะครับผม นี่เข้มข้นเข้มข้น เท่กันเลยทีเดียวช่วงนั้นนะครับ อืมมีความวุ้งวิงกุ้งกิ้งนะครับผม นี่น้องโมบอกช่วงนี้ชุดเซมร้อนมาก <laughs> จะเป็นเสื้อหนังนิดๆผสมนะครับผมอ่ะต่อไป อันนี้ก็น่าจะเป็นภาพ rare เหมือนกันนะครับ เป็นวิงวิงอยู่นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วรูปออกมาเยอะมากเลยสำหรับ Collection Volume หนึ่ง แอคไหนเป็นแอคไหนมั่งไม่รู้มั่วไปหมดนะผม ไว้กันมั่วตัวไปหมด ผมเก็บแล้วแบบซ้อนทับกันมั่วไปหมดตอนนี้ นี่ยูนิฟอร์มนะครับ ชุดยูนิฟอร์ม น่าจะเป็นภาพ rare ภาพหนึ่งที่มีราคาอยู่เหมือนกันมั้งจำไม่ได้แล้วเนี่ยผมอะนะครับผมอ่ะไปต่อ มาหลายรูปฮะ นี่ Heavy Rotation Single เลือกตั้งนะครับผม น่ารักน่ารัก ไปเร็วนิดนึงเนาะเดี๋ยวไม่ครบห้านาทีนะครับผมต่อไปฮะ นี่ก็น่าจะเป็นภาพ rare ครับผม นี่น่ารักวาโรตาพีเพิลนะครับ ภาพวิงวิงน่ารักมากมงอ้าวต่อ ต่อไปฮะ นี่เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษน้องโมน่ารักชุดนี้ผมชอบนะครับผม ต่อฮะ ไปครับ นี่ นี่โชนิจิโชนิจิ นี่น่ารัก ตอนนั้นน้องโมยังไม่ได้ดัดฟันเลย นี่น่ารัก ต่อไปฮะปึ๊บ นี่คิมิวะเมโลดี้เธอคือเมโลดี้แต่น้องโมคือหัวใจของผมน่ารัก ชุดนี้น่ารักมากๆ สุดยอดนะ รักเลยฮะ รักเลย ต่อไปฮะมาบนี่จ้ามาจ้าผมชอบเพลงนี้มาก นี่ครับผม จ้ามาจ้าอ้อไม่นะ <laughs> ต่อไปฮะ คุกกี้ครับผม น้องโมยังผมปะบ่าอยู่เลยน่ารัก ผมชอบมากเลยทีเดียวว่ะ กับชุดชุกกี้ของเขาอะนะจ๊ะ น้องโมน่ารักน่ารักน่ารักน้องโมนะครับผม อู้น่ารักที่สุดเลยทีเดียวเชียวมารูปสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดีว่ามีอีกหลายรูปนี่หว่า นี่อาตากาตาอยากจะได้พบเธอ น้องโมในช่วงแรกๆนะครับผม น่ารักสดใส นะครับ น่ารัก ช่วงนี้ดราเมจน้องยังไม่ออกเท่าไหร่ พอโตเป็นสาวแล้วแหละโอ้โหร้องกันระงมเลยทีเดียวดาเมจนะผม นี่ Beginner เท่ๆ cool ๆน่ารัก น้องโมเคยแอบบ่นว่าเสื้อร้อนมาก <laughs> ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าร้อนด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด ออกซิงเกิลนี้อารูปสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอ้โห ลูกประธานบริษัทจำได้ นะครับ High Tension ก็ประมาณนี้เพื่อนๆที่ผมมีตอนนี้นะครับสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ บี เอ็น เค Premium Card นะครับ Collection Card อะไรนี่แหละ Volume วันมีแค่นี้แหละ ที่เหลือหาไม่เจอ อาจจะมีตกหล่นอยู่ที่ไหนอย่างไรก็ไม่รู้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ